ดังแต่เพลงไม่มีคนรู้จักชีวิตหลังวิวาฟ้าแลบดวงตาคงทองผันตัวเป็นแม่ค้าหลังไร้งานร้องเพลงถ้าได้ยินเพลงที่ร้องว่าอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยหลายคนต้องร้องตามได้แน่นอนเพราะนี่คือผลงานเพลงอยากเจอคนจริงใจที่ทำให้ดวงตาคงทองกลายเป็นนักร้องระดับหัวแถวของวงการเพลงลูกทุ่งแต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอหายหน้าไปพักใหญ่จนหลายคนลือว่าหนีไปบวชชีเพราะช้ำรักตลอดระยะเวลา 25 ปีที่อยู่วงการเพลงลูกทุ่งทุกคนรู้จักเพลงหมดแต่ดวงตาคงทองเดินเข้าไปไม่มีใครจำได้หลังมีภาพวิวาของนักร้องสาวลูกทุ่งคนดังดวงตาคงทองหรือตุ๊กตาการพิชาคงทองกับหวานใจทรงเดชแนวสุวรรณที่จังหวัดกาญจนบุรีดวงตาได้เผยเส้นทางความรักว่าแต่งงานกระทันหันเพิ่งคบหาดูใจได้2 ปีใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองครั้งแรกคือการคบหากันระหว่าง2คนรู้จักกันมานานไม่มีอะไรต้องปรับเยอะดูแลกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วพอแต่งงานไปก็แค่ทำหน้าที่ต่อหลายๆคนอาจจะมองว่ารีบแต่งด้วยวัยที่มากขึ้นพอถึงจุดจุดหนึ่งเรามีความพร้อมด้วยวัยวุฒิด้วยหน้าที่การงานทำงานมา20 กว่าปีแล้วมันน่าจะถึงเวลาก่อนแต่งงานมีคำพูดบางคำที่ทำให้สามีเสียใจคือขอไม่ให้ถ่ายรูปตอนช่วงแต่งงานทำให้สามีน้อยใจมากแต่ยังไงตอนนี้ชีวิตมีความสุขมากเส้นทางกว่าจะเข้าวงการเคยประกวดร้องเพลงตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่3เริ่มจากเป็นตัวแทนให้โรงเรียนจนชีวิตประสบความสำเร็จมีเพลงที่ดังมากพร้อมบอกว่าตอนนี้ตัวเองได้ผันมาเป็นแม่ค้าออนไลน์แบบเต็มตัวนานมากกว่า3 ปีแล้วที่ผ่านมาไม่มีงานร้องเพลงต้องปรับตัวขายไปขายมารู้สึกว่ากำไรเริ่มเยอะขึ้นรอบแรกได้ 2,000 บาทจนพุ่งเป็น 15,000 บาทจนมีเงินเก็บและสามารถเลี้ยงตัวเองได้